สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ดิฉันนางสาวปนัดดามากระเซ็น นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาพบและพูดคุยกันในประเด็น สังขารชีวิตไม่เที่ยงแท้ค่ะ ทุกท่านคะคำว่าสังขารคือประกอบกันขึ้น ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ธรรมชาติ คือกฎแห่งไตรลักษณ์ค่ะ มีทุกขังอนิจจังและอนัตตา เราลองมองดูรอบตัวเราสิคะ ทุกอย่างล้วนเป็นสังขาร คือประกอบขึ้นจากอะไรอื่นทั้งสิ้น เช่นนี้ถ้าเรายังหลงไม่รู้ธรรมะ คือธรรมชาติของสรรพสิ่ง ยังจะไปยึดมั่นในตัวตน ทั้งตัวเราเองและของของเรา เราก็ต้องมีแต่ทุกข์อยู่ทุกวันยังค่ำค่ะ เพราะเรากำลังยึดอยู่กับเงาที่ไม่มีความจริงในตัวเองค่ะ ดังเหตุการณ์ตัวอย่างนี้ค่ะ ณ คลินิกแห่งหนึ่ง ลุงปวดเมื่อยขาซ้ายมากเลยครับหมอไม่รู้เป็นอะไร หมอคงเพราะมีอายุมากขึ้นและปวดเป็นธรรมดานะครับ ลุง เอ๊ะ ไม่ใช่มั้งครับ ขาขวาลุงก็อายุเท่าขาซ้ายไม่เห็นจะปวดเลย พอเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรที่จะเกิดแล้วก็ตาม เราก็ต้องมีสติมั่นคง และความมั่นคงนั้นต้องมากับความเข้าใจในสภาพความจริงตามที่เป็นจริงค่ะ เพราะเราไม่สามารถไปกำหนดหรือเปลี่ยนสังขารได้ค่ะ ดิฉันอยากให้ทุกท่านใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน อยู่บนความจริง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ